ศอกโต้มา วันนั้นเขาบอกว่า พลิกล็อกเล็กๆ XYZ โอ้ย โป้งเดียวครับโดนนับเลย โอ้โห ถือว่าดวงไม่ดีครับ จะได้นับคืนหรือจะถูกนับเพิ่ม คำถามถามมาครับ ใครจะถูกนับสุดท้ายใครครับใครจะโดนน็อก ที่ค่ายสุระไม่ครบ5
ยิง
ยก วันนี้ อบต.คลองม่วงจะครบ5 ยกหรือไม่สำหรับคู่นี้ครับบวกกันแล้วครับ
ดูครับ ขวาคืนโอ้โห กรรมการนับอีกครับ
โอ้ นับที่2ครับ วันนี้มากับความนิ่งมากับจังหวะเลยครับขวัญข้าว
นี่ครับ ซ้อมอยู่ลูกเพชรแดง โอ้โหเคาะ แม่ ดูใน ตีขวาไปครับบัลลังก์เพชร ตีมาครับ นี่ครับ
ไม่มีตัวเลือกแล้วครับ สองนับถือว่างานหนักโดนศอกโอ้อีกแล้วครับ จังหวะนะแบบเด็ดขาด